สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่กอล์ฟเข้ามาที่งานมอเตอร์โชว์นะครับวันนี้ก็เป็นมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับก็จัดที่เมืองทองธานีนะครับ วันนี้ที่กอล์ฟเข้ามาเนี่ยจะเป็นรอบทั่วไปแล้วนะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยครับสามารถ เข้ามาจับจองรถได้แล้วนะครับ เพราะว่าสองคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรอบ วี ไอ พี กับสื่อมวลชนเนาะนะฮะวันนี้นะครับ Ford ก็น่าจะขนกันเข้ามาเต็มสูบแล้วล่ะ นะครับ นะครับเอารถทุกรุ่นมานะแต่วันนี้ที่ก๊อฟตีเข้ามาที่งานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะจะพาลูกค้าทุกท่านไปชมนะครับเอ่อรถ Ranger นะครับรถ Ranger เนาะก็น่าจะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับที่จับกับ Hamer นะครับแล้วก็ตัว MS-RT Concept นะครับก็เป็นรถที่เราขายอยู่ในโซนยุโรปเนาะนะครับก็เป็น เป็นเขาเรียกอะไรครับเป็นตัวเตี้ย นะครับเป็นเป็นตัวเตี้ยนะครับที่ทำออกมานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ อ่ะเราก็แจ้งก่อนเลยนะครับลูกค้า นะครับนะวันนี้เนาะก็ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่าตัว Everest นะครับ Platinum นะครับที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับ วี หก นะครับตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับสามร้อยห้าสิบคันตั้งแต่ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะตั้งแต่เปิดจองมานะครับแต่ Ford เขาก็รับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับ ให้ครบห้าร้อยนะครับแต่ไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบคันเนี่ยนะวันนี้นะครับจากที่ได้แจ้งมามันยังเป็นสำรองนะนะครับไม่ได้ว่าเขาทำเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะว่ายังไงนะครับเพราะว่านะวันนี้เขาแจ้งมาว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันที่รับจองเพิ่มจากที่ปิดไปแล้วเนี่ยนะครับสามร้อยห้าสิบคันเนี่ยคือเป็นสำรอง นะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็เดี๋ยวพามาชมเนาะสำหรับ เอ่อตัวงานที่บูธนะครับเนี่ยรถที่เรามาโชว์นะครับเดี๋ยววันนี้เราพามาดูเนี่ย นะครับเห็นไหม เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยมี ขาวกับดำนะครับแต่วันนี้ก่อนไปดู เอ็กซ์ แอล เอส เรามาดูกันแบบสบายๆก่อนดีกว่าเป็นรถที่เป็น concept car นะครับของ Ford นะ MS-RT นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยเป็นไฮไลท์นะครับ แล้วก็ หวังว่านะครับถ้าเสียงตอบรับดีเนาะมันก็จะมีขายในเมืองไทย นะครับเหมือนกับตัว วี หก นะฮะก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมนะครับก่อนไปชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับมืดไปไหม นะครับมืดไปไหม แสงมันจะไม่พอนะครับตัวนี้นะครับก็ เป็น เอ่อ รถที่เราเอามาโชว์ในงานนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า กระแสตอบรับดีแน่ๆนะครับกระแสตอบรับดีแน่ๆนะครับลูกค้าทุกท่านต้องช่วยบูสต์กันด้วยนะนะครับว่าแบบเฮ้ยเราโอเคกับ รูปทรงอย่างนี้นะครับเราอยากเล่นรถสไตล์นี้ทรงนี้กันนะครับฟอร์ดจะได้ทำมาขายอีกนะ เห็นไหมอย่างพวกตัวแพลตินัมพวกเครื่อง วี หก เนี่ยก็ จากสื่อนะครับพี่ๆสื่อหลายๆสำนักเนาะแล้วก็ เสียงนะครับเรียกร้องของลูกค้าเราก็ทำนะณสมัยนี้ผมว่าการขายมันเปลี่ยนไปนะครับ ลูกค้าเริ่ม มีส่วนนะครับเกี่ยวข้องกับการกำหนดการขายนะครับมากขึ้นเนาะแล้วก็หวังว่ารุ่นนี้จะมีขายในเมืองไทยเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมนะครับรถที่เอามาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับรถที่เอามาเป็นสีบรอนซ์เงินจากที่ผมทราบนะครับคันนี้มันจะเป็นรถ เขาเรียกอะไรนะเอา เอารถในสเปคของไทยมาแต่ง นะฮะอ่ะ แต่ว่าชุดแต่งพวก body part เนี่ยนะครับคือตรงเป๊ะกับที่ขายอยู่ที่ต่างประเทศนะ นะครับ ดูกระจังหน้าสิ พวกนี้เป็นผิวแบบไอ้นี่หมดเลยนะ ผิวเปลือกส้มหมดเลยนะพวกนี้มันจะด้านๆหน่อยกันรอยนะครับพวกนี้กันรอยได้ดีนะครับเนี่ย เห็นปะกันรอยได้ดีนะครับดูแลรักษาง่าย เนาะ ก็เป็นกระจังหน้าทรงใหม่นะครับที่มีขนาดใหญ่ นะครับมีขนาดใหญ่แล้วก็คาดกลางนะครับเป็นสีดำเงานะถ้าเกิดเราดูกระแสงอย่างนี้จะเห็นไหม เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับเห็นปะ ตรงนี้เป็นดำด้านนะครับดำด้านแล้วก็ตรงกลางเป็นสีดำเงานะครับโลโก้โลโก้นะครับโลโก้เป็นน้ำเงินนะน้ำเงินตัดขาวนะครับเป็นน้ำเงินตัดขาว นะครับเป็นน้ำเงินตัดขาว ไม่เคยเห็นสีโลโก้นี้เหมือนกัน นะครับก็นี่นะฮะก็สวยงามครับ เห็นไหมแล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ MS-RT นะก็คือตัวหนังสือแล้วก็เนี่ยสัญลักษณ์เป็นช่องอย่างเงี้ยครับคือสัญลักษณ์ของตัว MS-RT เนาะ อ่ะ ตัวนี้นะครับกันชนนี่สิ่งที่ผมอยากรู้นะครับว่าเขาทำมาเนี่ย ไม่มีเลยนะ ไฟตัดหมอกไม่มีเลยนะครับ มิดเลย นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงา ก็สวยงามดีนะครับเนี่ยรูปแบบนะครับ ตัวนี้มันคือเรื่องของดีไซน์นะมันไม่มีรูลมนะครับว่าแบบเฮ้ยลมเข้าทางนี้แล้วก็ไปออกข้างหลังนะครับไม่ใช่นะมันเป็นเรื่องของดีไซน์นะ นะครับ เราก็ใหญ่เห็นไหมมิติใหญ่ครับ เป็น อารมณ์เหมือน Raptor คือใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเทียบกับมิติที่เป็นน่ะอย่างเดิมๆเห็นไหมตรง แก้มเนี่ยมันจะพอดีไฟใช่ไหมแต่ตัวนี้มันจะกว้างออกมานะครับ ดูใหญ่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น concept car ครับคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูคอนที่เป็นตัวนี้ก่อน ผมก็อยากเห็นตัวจริงนะเห็นแต่หน้าสื่อ นะครับก็เนี่ยก็วันนี้ก็มีโอกาสได้เห็นตัวจริงเหมือนกัน นะครับ ฝาโป้งเดิมนะครับแบบเดิมเหมือนเดิมนะครับแก้มใหญ่มากอ่ะ นะครับ แก้มใหญ่ เห็นปะ ดีไซน์ออกมาใหญ่เลย นี่คือจากตัวมิติรถลาบมาปุ๊บ ตอนถึงแก้มปุ๊บหักออกเลยนะสไลด์โค้งออกมาเลยนะจากมิติที่ตัดตรงมาตรงมาปุ๊บด้วยตอนถึงนี้ปุ๊บเลี้ยวออกเลยนะครับใหญ่นะครับเนี่ยมันเป็นเรื่องของของดีไซน์เห็นไหมเหมือนที่ก็บอกนะ มันไม่มีรูนะ นะครับไม่มีรูนะครับ แต่ก็ทำสวยนะครับแล้วคันนี้ใส่ล้อ นะครับนี่ล้อฟอร์ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับใส่กับยางตัวยางที่เขาโชว์มานะ จะเป็นสองเจ็ดห้า สี่ห้านะครับสองเจ็ดห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ดนะครับสเปคยาง นะครับเดียวกับตัว Everest Platinum นะนะครับแต่ยางคนละยี่ห้อนะวันนี้ที่เขาใส่มาตัวนี้เป็น Continental เนาะนะครับเป็น หน้าเรียบของเขานะครับก็เหมือนที่เขาบอกนะตัวนี้เรามาดูกันนะครับความสวยงามนะแล้วดูตอนใส่ออกมาดิ พอดีเป๊ะ สิ่งที่เราอยากรู้เขาเติมอะไรไหม นะ ว้าว ไม่เติมด้วยนะครับ ของเดิมนะครับ นี่เราก็ดูนะครับเปลี่ยน เห็นไหม สปริงใหม่อ่ะเดี๋ยวเราก้มโหก้มยากอ่ะอันเนี้ย อันนี้ก้มยากจริง นะครับเดี๋ยวก็พาพาดูก่อนโหติดโช้คนะครับเห็นไหม เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงนะครับ อันนี้คือเอาตัวสูงมาโหลดนะ นะครับ ตัวนี้คือเอาตัวสูงมาโหลดนะ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เอาตัวเตี้ยมาทำนะเอาตัวสูงมาโหลดนะครับเนี่ย เปลี่ยนสปริง นะครับ ข้างบนไม่ต้องข้างบนเหมือนเดิมนะ พวกนี้เหมือนเดิมนี่ ไม่มีบันไดนะครับ ไม่มีบันไดนะทำมาเป็น ชิ้นนี้ไปเลย นะ พวกนี้เขาทำมาเป็นผิวพวกนี้คือที่ทำมาเป็นอย่างเงี้ยครับคือกันรอยพวกนี้มันจะกันรอยได้ดีกว่าสีรถนะ แล้วก็ดูข้างหลังเดี๋ยวให้ดูมิติข้างๆก่อน นะครับ นี่ก็คือหลุดประตูมาปุ๊บก็บวมมาเลยนะครับเนี่ยออกมาเลยนะดูดิ เห็นไหมเดี๋ยวดูอย่างง่ายๆครับดูจากประตูนะเห็นปะออกมาเลยนะครับ ฝาถังมีลูกเล่นด้วยนะ นะสัญลักษณ์ของ MS-RT อ้าวตรงนี้ก็มีดูสิ เห็นใช่ไหม มีสัญลักษณ์อยู่เนาะถ้าเป็นรุ่นเดิมๆก็เป็นคล้ายๆหัวน็อตอ่ะเป็นตัวรูปน็อตอ่ะอันนี้เป็นสัญลักษณ์มาเลยนะ ใหญ่มากอะ ดูสิ ออกมา คือเขาทำมาครับคือมันมารับกันหมดนะ เห็นไหม มิตินะครับมันมารับกันหมดนะครับ รับกันหมด นะครับ เดี๋ยวถอยหลังให้ดู ตัวจริงใหญ่เลยนี่ พวกนี้เซ็นเซอร์นะครับ ดูกันชนยังเขียนใน เอ็ม เอส อาร์ ที ผมอยากให้ ส่วนตัวนะอยากให้มีขายในไทยเหมือนกันนะครับ สวยงามไหม นะครับอยากให้มีขายในไทยเหมือนกัน แต่ละท่านชมแล้วว่าไงอ่ะ ดูนะครับ แต่ดูข้างล่างเห็นไหมโชค อันนี้เขาถอดล้ออะไหล่นะครับเนี่ยอันนี้คือล้ออะไหล่เดิมนะอันนี้เขาถอดออกมา สวยนะนี่ดูรายละเอียด รายละเอียด ตัวนี้ฝาปิดผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะมากับรุ่นมันไหมแต่ก็คิดว่าไม่ เห็นปะ เพราะว่าฝาตัวนี้มันเป็นฝาของ Mountain Top อ่ะ เห็นปะเป็นตัว แมนนวลของเขา นะครับแล้วนี่ ดูตรงขอบบน มีรูปรถแดะ แต่รูปภูเขา อุ้ยออกมาเป็นอย่างนี้เฟี้ยวเลยนะ นะครับ นับโชคแดงมาเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อน ไปดูภายในกัน นี่ผมเข้ามาผมกล้ามาถ่ายคันนี้แหละแล้วก็ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเดี๋ยวถ่ายแยกคลิปกันเนาะนะครับเพราะคันนู้นมีขายแล้ว นะฮะ ผมสวย นะครับ ผมตีมาเลยนะ เอ็ม เอส อาร์ ที โอ้ยหัวบอกก็มี นะครับมี เดี๋ยวดูก่อนอุปทานเปล่า ทำไมมันดูมัน มันดูมันนิ่มอ่ะ มันดูมันนิ่มอ่ะ เออมันดูมันนิ่มผมว่ามันนิ่มกว่าผมขออนุญาตนะผมใช้มือ ดูดิ ไม่เหมือนกันอันนี้นิ่มกว่า ข้างหลังอ่ะรู้เลย นะครับข้างล่างนี่ยังไม่เท่าไหร่นะข้างหลังเนี่ยรู้เลยนิ่มกว่า นิ่มกว่าตัวที่เราขายกันที่เราใช้กันอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูเบาะคู่หน้า คลิปนี้ไม่ได้ขายนะครับรถพามาดูอย่างเดียวอ่ะ ดูนะครับเบาะของเขา มีขายไหมนี่ ซื้อมาใส่รถตัวเองได้ไหม สวยมากอะ ทรงเป็นแบบทรงเบาะแต่งนะ นะครับแต่เมื่อกี้เห็นไหมทรงเบาะแต่งนะแต่ข้างหลังมีที่เสียบเอกสารด้วยนะ นะครับมีที่เสียบเอกสารด้วยดูนี่ดิ นี่แม้จะแต่งแต่ก็แฝงไปด้วยการใช้งานนะ นะครับ เบาะพวกนี้คงปกติครับเบาะปรับแปดนะครับเบาะตัวนี้ปรับแปดทิศทางนะ เป็นดำได้น้ำเงินเนาะ ดำได้น้ำเงิน พวงมาลัยดีกว่า นะครับ พวงมาลัยก็เป็นดำได้น้ำเงินนะดู center เป็นสีน้ำเงิน นี่คือเอารถที่วิ่งมาแล้วนะครับแล้วก็มาทำนะครับมีหน้าก้มไปทีเดียวนะฮะดูจาก สภาพเขาเรียกนะปีกนกเอยอะไรเอยเนาะนะครับก็ไม่แปลกนะครับก็คือเอารถที่เราใช้ test ใช้อะไรเนี่ยนะครับมาแต่ง พวงมาลัยสวยดี แม่ ขาดเนาะแม่ นะถ้าเปลี่ยนได้ตรงนี้นะ นะครับแต่มันเป็นแค่ concept แหละนะครับมันจะเป็นแค่ concept นะครับพามาดู นะครับ แต่ผมชอบเบาะอะ เบาะนิ่มอะ เบาะนิ่มมากอะถ้าผมก้าวขึ้นเขาจะด่าไหมผมขอก้าวก่อน เฮ้ยก้าวง่าย เฮ้ยเบาะนิ่มมาก มาก นะครับก้าวขึ้นง่ายครับ จริง ก้าวง่ายเลยเพราะว่า มันเตี้ยลงกว่ารถผมนะรถผมต้องเหยียบบันไดขึ้น นะครับ อันนี้ก็โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเดิน ให้ดูนะครับผมปากหอมคอสำหรับ MS-RT เนาะ นะ นี่ ครับ คลิปนี้ จุดประสงค์นะครับ ผมเนี่ยตีเข้ามานะครับตีไปทำงานแล้วตีเข้ามาเนี่ยครับเพื่อมาถ่ายคลิปนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วตัวผมจะได้เห็นรถตัวจริงด้วยนะฮะ เพราะผมมองว่าหน้ามันสวยนะครับแต่ตัวในตัวชุดตัวรถมันไม่มีไฟตัดหมอกนะนะครับก็อ่ะยังไงนะครับคลิปนี้ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอมนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับก็คลิปนี้พามาชมเนาะ Ford Ranger MS-RT นะครับก็นี่เลยนะครับรูปหล่อคันนี้นะครับ จะมีขายไม่มีขายนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าทุกท่านนี่แหละขึ้นอยู่กับกระแสตอบรับนี่แหละเชื่อผมนะว่าถ้ากระแสดี ต้านไม่อยู่แน่นอนนะครับ ฟอร์ดต้องเอามาขายแน่นอนนะฮะก็ยังไงนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็คลิปต่อจากคันนี้ก็นี่เลยครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ Hummer นะครับเดี๋ยวก็รีวิวให้ชมกันนะครับยังไงวันนี้คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ